สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีมงาน hrzoft จะมาสาธิต วิธีการเขียนคำขอเพื่อเปลี่ยนกะนะครับ คำขอนี้จะเป็นการเปลี่ยนกะไปเลยนะครับ ผมไม่ได้ยุ่งกับ พนักงานคนไหนนะครับสมมติว่าเราเนี่ยอยู่ กะ ทำกะเช้านะครับ ผมจันทร์ถึงศุกร์ นะครับ9โมง8โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะครับ เราอยากสลับ ไป เป็นกะ5โมงเย็นถึงตี 2อะไรแบบเนี้ยเราก็สามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้นะครับ ไปที่คำขอนะครับ แล้วก็เลือกสร้างนะครับ แล้วก็เลือกเป็นหัวข้อเปลี่ยนกะการทำงานนะครับ เลือกวันที่ได้เลยนะครับ ก็จะ คำขอนี้จะสามารถ เลือกได้หลายวันนะครับ สมมติว่าผมจะสลับแค่วันพฤหัสอย่างเดียวนะครับ ก็ใส่แค่เริ่มกะวันที่2สิ้นสุดกะวันที่2นะครับ ก็คือเลือก1วัน ปัจจุบันเนี่ยระบบก็จะบอกอยู่แล้วว่าเราอยู่กะไหนนะครับ แล้วก็เลือกกะที่เราจะขอเปลี่ยนนะครับ อย่างผมจะขอเปลี่ยนเป็นกะดึกนะครับ ก็ใส่เข้าไป แล้วก็ ใส่หมายเหตุเข้าไปนะครับ แล้วก็กดสร้างได้เลยนะครับ วันที่2เราเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากกะเช้านะครับ ไปเป็นกะดึกให้นะครับ หลังจากที่หัวหน้าเนี่ยกดอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จบประมาณนี้นะครับผมจบการสาธิตแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ